สารพัดเพื่อนว่าแย่
The same, and they got my back
คนคนนี้ทำคนทั้งวงการโป๊ะ
ทำไม
เพราะคุณคือบุ๊คโกะ เบนโตะลองโกะลองแกะลองเก๋ลองแกะลองกุ๋ยบุ๊คโกะมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกสาวค่ะ สวัสดีค่ะ
ลงเครื่องมาเลย
ก็มาหน้านี้เลยลงเครื่องปุ๊บหน้ายังไม่ทันแผลยังไม่ทันแห้งเลย
รายการแรกเลย
กียังไม่ทันจะแห้งก็มาถึงตรงนี้เลย
กีมันเกี่ยวอะไรกับการทำหน้า
ก็ไม่เกี่ยวแต่พูดถึงว่ากีไม่ทันแห้งก็มาหาลูกสาวก่อนเลย
ปิติมาก
ปกติหมอจะไม่ออกรายการก่อนนะนี่มาทั้งบวมๆเลยนะมาให้โซเชียลเนี่ยนะฮะมาด่ากูเหรอเนี่ย
ไม่ได้ด่าไม่ได้แต่ว่าตอนที่ดูอ่ะหนูตามแม่อยู่มันมีความแบบตึงขึ้นคือมันเปลี่ยนไปอ่ะ
ฮะ ตึง ใช่
ยายบุ๊คโกะหน้าจะออกมาเป็นแบบไหนจะออกมาแบบไหน
นี่ไง นี่ไง
แต่คือตอนนี้เท่าที่ดูอยู่มันจะต้องรอให้มันเข้าที่นิดนึง
รอ คือจริงๆเนี่ยเพิ่งทำได้9 วันแต่ว่ารักลูกสาวไง จริงๆอ้าปากกว้างไม่ได้เลยขนาดอมอย่างอื่นยังอมไม่ได้เลยอยู่เกาหลีไม่ได้อมไม่ได้อะไรเลยก็ต้องมาหาหนูก่อน
เอาจริงๆไปถึงเกาหลีอ่ะได้เลยไหม
ได้เลยมาถึงได้หมอทำหน้าหรือว่าได้อะไร
ได้คุยไหมได้คุยไหม
คือต้องบอกก่อนว่าความที่เราสวยแซ่บเป็น target มันจะมี target ที่เขาชอบแบบเราที่หนูเคยไปแล้วมีคนถ่ายรูปได้อ่ะ
อุบาทมาก
ทำไมรู้ไหมจะเล่าให้ฟัง
อ้าย
มีที่ที่หนึ่งไปถึงปุ๊บมีคนส่งข้อความแม่ยายปิงปองเขาอยู่กรุงเทพหรืออยู่เกาหลีบอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็เข้าไปดูก่อนอยู่กรุงเทพนะเขาไม่เห็นในอัพไอจีเลยล่าสุดอ่ะก็เลยบอกพี่ลีโอไปสืบซิว่าปิงปองอยู่ไหนเขาบอกเอาปิงปองไม่อยู่ไปถ่ายงานต่างประเทศ คุณก็จะอยู่เกาหลีแน่เลยบอกแล้วหนูรู้ได้ไงว่าเป็นยายปิงปองบอกหนูได้ยินข่าวว่าเสียวครับเสียวเสียวครับเสียวเสียวครับเสียว <laughs> ร้องเป็นภาษาไทยอีดอกแล้วบอกว่าหนูจริงหรือเปล่าหนูเอาไฟโทรศัพท์ไปแกล้งส่องฉันซิว่าใช่ไหม ไปส่องแม่ใช่แน่นอน 100% เลย ฉันก็เลยไดเรกไปหาปิงปองว่าแซบละสิ ปิงบอกปิงปองหนูไม่ได้นะกระเริกนะลูกนะ
คนไทยเป็นคนไทยแล้วช่องไฟฉายอีนั่นส่องไฟฉาย
และอีกคนไทยคนนั้นน่ะเสือกหน้าเหมือนกูตอนนี้ยังไม่ทำศัลยกรรมหน้าคนก็คิดว่ากูไปซาวน่าอีดอกเข้าใจไหมเขาบอกมึงบุ๊คโกะแล้วก็มาเป็นกันเห็นบุ๊คโกะไปซาวน่าที่นี่ที่นี่บอกกูไม่ได้ไปกูอยู่กรุงเทพเขาแค่หน้าเหมือนกูสมัยก่อนค่ะอีดอก มันจะมีบุ๊คโกะเกาหลีบุ๊คโกะสระบุรีบุ๊คโกะญี่ปุ่นบุ๊คโกะอเมริกาโลกคู่ขนานมีคนหน้าเหมือนกูเยอะมากล่าสุดกูเดินเข้าไป กูเนี่ยเดินเข้าไปในบริเวณของอีเทวอนอีลูกสาวที่เหมือนบุ๊คโกะเวอร์ชันหนึ่งเขาก็ยังไม่ทำหน้าตัวเขาก็ตัวใหญ่เหมือนเดิม
บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม
แต่เราก็คือหน้าอีดอกบวมตุ๋ยไม่พันหน้าเข้าไปในร้านคนสะกิดมึงบุ๊คโกะมาแต่สะกิดอีลูกสาวที่หน้าเหมือนกูนะในขณะที่กูเดินตามหลังกูบอกกูเนี่ยบุ๊คโกะอีดอกกูเนี่ยบุ๊คโกะค่ะกูเนี่ยบุ๊คโกะ
แต่ว่าแม่เป็นสาวอวบอั่น จริงหรือไม่
เอาให้ดีนะเอาให้ดีนะ ไม่รู้แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคนเกาหลี เขา follow อยู่แค่3คน
อะไรอ่ะนี่ข้อมูลใหม่
เขา follow กันอยู่แค่3คนนี้เท่านั้น1คือบุ๊คโกะ2คือปิงปอง
อ้าวนี่คนหนึ่ง
3 คือเบนชลาทิศ
จาดีสามสาวเสียว
ทั้งประเทศไทยเขา follow กันอยู่แค่3คนนี้และเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีมากและชอบแบบนี้
อย่าบอกนะว่าบ้านเขาอยู่กลางน้ำ
พี่ดอก
ว้าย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 แม่ใช่แล้วแม่ Very good
เออใช่ตอนแรกอ่ะนางไม่ตามใครเลย นางตามอยู่แค่2คนคือเรา2คนแล้วตอนหลังนางคงเห็นว่าเรา2คนจะตามพี่เบน
อ๋อแล้วก็คงแบบหาจุดเชื่อมโยง
แล้วนางพอนางปุ๊บนางอุ้ยพี่เบนคือสไตล์นางเหมือนกันไง
ไม่ได้แหละต้องจัดการพี่เบน
เออเราต้องจัดการพี่เบนซะละ
Very good
เออ คนเดียวกันนี่แหละ
เขาซื้อเราแล้วค่ะ
เออเขาซื้ออันนี้คือพูดได้เขาซื้อเราแล้วแล้วเขาซื้อคือจับมือ
เราแล้วค่ะ
top three เนี่ยมี3 คนเลย
สามคนดูว่าใครจะวินต้องไปถามใจเขา
แต่ว่ามีมงแล้วล่ะ2คนที่กูว่ามีมงแล้วล่ะมงมันมีอยู่แล้ว
แต่ไม่มีบอก แต่หนูเคยเยผู้ชายคนหนึ่ง
ทำไม แล้ว
แล้วหนูถามว่าเธอเคยเยใครที่ฉันรู้จักบ้างไหม
นี่ไงเขาก็บอกเยกูได้เลยสัตว์
ไม่ใช่ เยี่ยมมาก
เขาไว้ใจได้แล้วเงี้ยหรอ
นางบอกว่า
คนไหนอ่ะแรงมาก
แรกดี
คนนี้ดีไหม
ดีน่ารักเลย take care ดีอะไรดี feel อัพ
คนไหนวะ
take care ดี feel อาบน้ำให้อะให้แม่นึกจินตนาการเอง
อุ้ย คุณหนูไป10 ครั้งเลยเหรอ
เขาไม่เจอแม่เลยอ่ะเขาบอกเขาเจอแม่แล้วเขาก็แบบไปจีบแม่
อุ้ยอีดอก
เขาเจอแม่แล้วเขาบอกว่าคนอย่างแม่สวยมากเขาบอกว่าแม่สวยมากเขาเดินไปหาเลยโบโกะเขาเจอแม่ที่ฮ่องกง
เออ อีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ย
เขาเจอแม่ที่ฮ่องกงแล้วเขาเป็นคนไทยเขาเดินไปหาแม่แล้วเขาบอกว่า
หรอเออเออเออ เออเออเออ
ชอบ
อืม
แล้วแม่ก็เล่นตัวสุดๆ
ใช่ก็ไม่เป็นไรหรอกแบ่งๆกันได้เออหนูแต่ว่าหนูบ่อยกับแม่นะเรารู้สึกว่าถ้าเกิด11
แบ่งๆก็ได้นะแม่
ครั้งเนี่ย
ไม่มีใครเลือกกันได้เขาก็ไม่เลือกใครเราก็ไม่ได้เลือกเหมือนกัน
เออ นี่รายการอะไรอ่ะนี่มีอาบน้ำให้ด้วยมี feel อาบน้ำให้ด้วยอะไรวะกูงงนะเนี่ยเขาชอบสไตล์นี้หรอเขาชอบสไตล์เรา
มีฟิลขัดซอก ชอบอึงอ่างชอบอึงอ่าง
เฮ้ยเขาชอบจิงโจ้สไตล์เราเออ
หรอ
เขาดี
หรือว่าความจริงแล้วอะถ้าสมมติแม่ก็ยังไม่มีผัวไปไหนอะไรยังไงอะ
แต่ตอนนี้แม่ก็โสดนะแม่เลิกกับผัวมาปีหนึ่งแล้ว
อยู่ช่วงหนึ่ง แล้วแม่ไม่เคยพูดด้วยว่าผัวแม่คือใครทุกวันเนี้ย
ใช่ไม่พูดเลย
พอถามว่าแม่สวยแล้วแม่แบบ
เออ
ผิวพรรณอะไรมันยั่วยวนแล้วไม่มีผัวแต่แม่ไม่เคยบอกเลยว่าคนไหนคือผัวแม่หนูถามอีเบลเยียมอีเบลเยียมก็บอกว่ามึงเขาก็มีของเขาก็แบบไอ้หน้าใสนั่นไงเขาก็ถ่ายรูปอยู่
เออ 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 เอ อ แต่ดีกว่าคนหนึ่งที่หนูไปถามที่หนูไปส่องเขาใน
ก็ไปลื้อ
Facebook แล้วหนูหิวเขาแล้วหนูไปถามเขาว่า ชอบสไตล์นี้ไหมไปถามเขาจะดีลแดกเขาว่าหนูเข้าใจไหม
ไม่ได้
แล้วเขามาถามกูด้วยอีดอกเข้าใจว่าเป็นคนที่กูดีลอยู่ตั้งนานแล้วแล้วหล่อไทยๆสูง smart มากแล้วกูชอบมากที่แบบว่าไปดิวแล้วบอกกูว่าไงแบบแม่คนนี้เขาเคยเย่แม่หรือเปล่าอะไรมากจนผู้ชายถามแปลกๆว่าแบบพี่ครับเคยแบบไปพูดอะไรอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยมึงเข้าใจป่ะ
โอ้ไม่คุยกันนอกรอบเหรอ
แล้วผู้ชายดีนะผู้ชายดีแต่เขาไม่ได้อะไรกับเราเขาไม่ได้อะไรหมายถึงว่าเขาชอบแบบ
ไม่
take care ได้อะไรได้ไง
เชี่ยอากาศร้อนเลยอ่ะ
เออ
<laughs> พวกมึงเวลาที่กูจะดีลว่าแบบคนเนี้ยคือเขาชอบเทือกเขาเราก็แบบทรงเราบ้างไหมเขาก็จะกด
เออ เออ
follow มาเยอะคือกดกู
เออ
แล้วก็กดแม่เบแล้วก็กดแม่บุ๊กโก้แล้วทีนี้ก็เห็นว่าแม่บุ๊กโก้คุยกับคนนี้ตลอด
เออ
ทุกครั้งที่เขามีลงรูปหนูก็ว่าเป็นผู้ประกาศข่าวมา
เออ ว้า
แล้ว
อ๋อเจ็บป่ะไม่ใช่คนนั้นแล้วอีกคนนึง
เอาเหรอ
เออ
มีหลายคนเหรอแต่แม่อยู่ในยุคบุกเบิกกับดีเจนุ้ย
ใช่
ดีเจนุ้ยอะ พรหมจรรย์จริงหรือไม่
ถ้าเกิดเรื่องเพศสัมพันธ์นางไม่เคยมี แต่เอามือเกี่ยวตูดตัวเองอันนี้ไม่รู้ว่าน่าจะเคย
<laughs> อันเยื่อบุอันนี้เราไม่รู้
หรือว่ามีการติ้วกีตัวเองนะต้องมี
อันนั้นหรือว่าต้อง
เพราะว่าชอบนางเป็นคนที่พูดตรงๆเลยนะเป็นสนิทกันถึงกล้าพูดอยากปากตอแหล
ตอแหลอะอยากแล้วปากตอแหลพวกมึงตอแหลแต่มึงอยาก
เวลาเจอผู้ชายล่ำๆหมีๆชอบสไตล์หมีๆเหมือนกันคุณดีเจนุ้ย
สเปคเหรอสเปคเหรอ
แล้วยิ่งเป็นถ้าเป็นสไตล์แบบหมีนิดๆมีรอยสักอยากเห็นหางมังกรเขาเลยแล้วจะไปบอกเขาเลยว่าไงว่าอยากเลียรอยสักดีเจนุ้ย แต่หากว่าเคยโดนซี่ตูดไม่เคย
อันนี้ไม่เคยอยู่แล้ว
อันนี้คือนางนี่ต้อง confirm เลยถ้าปักตะไคร้งานนะก็คือ
ฟ้าเปิด
ฟ้าเปิดได้
แต่ถ้าเรา
ฟ้าปิดฟ้าปิดฟ้าปิดว้า
มา แล้ว ไม่ใช่แค่ดีเจนุ้ยคนเดียวอยากปากตอแหลจริงหรือไม่
ที่
ที่แม่สองคนจับมือกันไปดิวคนเคยมีเหตุการณ์ดิวครั้งไหนที่เหี้ยสุดๆ
แต่ที่เฮี้ยที่สุดก็คือว่ามีกลุ่มของเราก็คืออันนี้คุณต้องบอกก่อนว่า คือพี่นุ้ยเขาเป็นคนเรียบร้อยแต่เราเป็นคนแรดเองขอรับเรื่องความแรดเอาไว้เองเถอะเพราะว่าพี่นุ้ยเขาเป็นเดี๋ยวภาพลักษณ์เขาจะไม่ดี เล่าให้ฟังว่าแก๊งเราจะมีประมาณ1 2 3 4ก็คือหน้า2หลัง2คือหน้ารถมีคนขับคนหนึ่งแล้วก็เป็น ดีเจนุ้ยด้านหลังจะมีพี่และมีบุคคลนิรนามอยู่หนึ่งคนเดี๋ยวให้ท้าเป็นใครขับรถไปตามสถานที่ต่างๆที่เขามีการขายบริการกันพอขับไปถึงเท่าไหร่นั่นนุ้ยดิวได้เสร็จปุ๊บนั่งบนรถไม่กล้า
ไม่มีตัวเปิด
ไม่มีตัวเบิกก็เลยเพื่อนคนที่สี่ที่อยู่ข้างหลังเป็นคนอมที่ดิว
แต่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง
เป็นบุคคลที่ไม่ได้มีชื่อเสียงมากแต่เป็นคนมีรู้คนรู้จักเดี๋ยวพี่ขอใบให้ลักษณะ ไม่มีผมดิวมาเสร็จแล้วปุ๊บได้มาถึงปุ๊บบอกน้องโชว์เคหน่อยมาถึงปุ๊บเขาตะโกนก่อนเลยสวัสดีครับดีเจเจแมมสวัสดีครับดีเจเจแมม
แต่ไม่ใช่ดีเจเจแหม่ม
ไม่ใช่ดีเจแมมอันนี้คือไม่ใช่พี่แมม
ไม่ใช่เจแหม่มแต่เขา
ไม่ใช่ไหมสวัสดีครับดีเจเจแมม
เจแหม่มบอกกับคนที่เป็นคนที่เรากำลังจะเดาเขากำลังจะเดาเขา
ข้างหลัง ขึ้นมาถึงก็ต่อรองราคาพี่ไม่เอาไปโรงแรมไม่อะไรอยากให้น้องโตกโชว์ตรงนี้ได้ไหม
โอ้ my god
พอสาวเสร็จปุ๊บมันขึ้นมาละเราก็เสียดายของเนาะไหนๆมันก็ขึ้นมาแล้วเราก็ไม่ทำแน่นอนด้านหน้าข้างหลังก็แค่คำๆจับๆอย่างนี้
โอเคครับ
จับแต่ไม่มีใครกล้าทำอะไรให้เขาเลยเราก็มองไปถึงปุ๊บพี่ที่เป็นบุคคลนี้แนะนำคนที่สี่
ที่เรากำลังจะลุ้นกันว่าเป็นใคร
จัดการให้หน่อย นางก็คงอายนางก็เลย นางก็คงอายนางก็เลย สุดโคนเลยผู้ชายทำอย่างนี้เลยเว้ยผู้ชายอย่างนี้โอ้โหตัวลอยอย่างเงี้ยผู้ชายตัวลอยเลยผู้ชายเสี่ยวมาก แต่แบบน้ำใหม่ที่น้าตึงมาก
<laughs> อย่าออกอารมณ์ออกอารมณ์
ก็คือ1,200ตรงนั้นคือคุ้มมาได้เห็นเพื่อนอมคนเด็กหาย เขาทายได้หรือยังว่าเขาเป็นใครคือคอเขาลึกขนาดนั้นน่ะ
ไม่มีผม สองลักษณะคล้ายดีเจเจแหม่มแต่ไม่ใช่ฉันทายว่า ยายลี่100%ค่ะ
เออ
ว้าย
หนูคิดไหม
ใช่
ทำหน้าที่นั้นแทนพวกเรา
ว้ายตบมือให้ค่ะ
Gang, gang, gang.
1,200 บาท
If you ain't squatted up, we.
คนที่แม่จะเลือกคนที่แม่จะเลือกมาแบบเขาเรียกว่าในแคตตาล็อกอ่ะคนที่แม่จะเลือกมาให้แบบมาส่งสิ่งกับร่างกายของเราเขาต้องเป็นลักษณะแบบไหนที่แม่ชอบ
คือตัวคนหน้าตาดีชอบคนหน้าตาดี
คือ perfect เลยชอบคน perfect
ใช่อันนี้ต้องแยกก่อนนะว่าซื้อกินกับแฟนไม่เหมือนกันแฟนก็คือแฟนถ้ามีแฟนก็คือหยุดแรด
ไม่เหมือนกัน ไม่สนใจเรื่องอันนี้ตอนนี้ไม่มีแฟนตอนนี้จะแรดตอน
ตอนนี้ไม่มีแฟนถ้าจะแรดแต่พอมีแฟนตอนครบ4 ปีก็คือหยุดแรดก็คือเป็นมองเป็นอากาศทั้งในใจคือละลิกละลีแต่เราต้องให้เกียรติแฟนเราไงเข้าใจว่าเราก็หยุดแรดเลย4 ปีนั้นหน้าเรามันบอกยี่ห้อว่าอีนี่นะชอบดูดแน่เลย
นี่คือ
อีนี่คือแบบ8 นิ้ว 9 นิ้วมึงอมสุดมิดได้
นี่คือหน้าแบบนี้คือแชมป์อม
คนอ้วนต้องมีอะไรที่อย่างต้องเก่งก็คือต้องอมเก่งเพราะว่าเนื้อมันปิดตูดจะหมดแล้วอีดอกมันแหวกยากไงสมัยก่อนเข้าใจป่ะเราก็ต้องอมเก่งเราก็รู้ในใจว่าคนที่เราจะเลือกคือหนึ่งต้องหน้าตาดีเพราะเราชอบคนหน้าตาดีคนหล่อสองคือคนที่
คมอมเว้ย
หน้าตาดีหล่อแล้วจะต้องมีอะไรที่มันทำให้เราดึงดูดใจเพราะเคยเปิดมาแล้วเท่าเห็ดเอาดิงีก็ไล่กลับบ้านเลยอีดอกพอจับแล้ว
ก็บอกบอได้บอได้
ผู้ใหญ่กว่าผู้ใหญ่กว่าไม่ได้ อีดอกมันไม่ได้จริ
<laughs>
แล้วบางทีเนี่ยเราก็เป็นคนอย่างนี้นะคือเขาชอบเราเราชอบเขาเวลาเขามาหาเราหรือเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเราอยากมีอะไรติดไม้ติดมือให้เขาไปไม่อยากเขาคิดมาก
อันนี้คือไม่เกี่ยวกับซื้อนะ
ไม่เกี่ยว
คือหมายความว่าเขาอะชอบอุกอาจแบบเรา
อันนี้คือไม่ได้ตอแหลนี่คือพูดเรื่องจริงคนที่ชอบแบบเนี้ยก็มีเยอะแยะเวลามาหาเราหรือว่าเราไปกินข้าวเขาคนชอบคิดว่า เป็นกระเทยก็ต้องเปย์อันนี้คือไม่จริงนะมันต้องพูดก่อนเป็นเรื่องเป็นราวนะที่ผ่านมาคือ ไม่บุ๊คโกะก็ปิงปองไม่ปิงปองก็บุ๊คโกะคือสลับไปสลับมาอย่างกูก็งงเหมือนกันผู้ชายก็บอกว่ายังวนกลับมาเจอน้องกูได้อ่ะ
ยังวนกลับมาเจอน้องกูได้ แต่เมื่อกี้ที่บ้านแม่บอกว่าเดี๋ยวถ้าเขามาชอบเราด้วยแบบความเป็น
เรา
เราอย่างเงี้ยแม่ก็จะมีติดน้ำสินน้ำใจให้นิดนึง
พี่เป็นคนอย่างนี้เลยเพราะพี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแกรถมันต้องเติมน้ำมันไม่ได้เติมน้ำเปล่าเขาอุตส่าห์ขับรถมาหาเราเราไม่กล้าขับไปหาเขาเรากลัวโดนเขาตี
อะไรหนูจะจำไว้ก็ได้
บางทีเขาขับรถมาหาเราเราก็มีวางให้เขาสัก 2,000 3,000 เป็นแล้วบอกเขาเลยนะอย่าคิดมาก พี่ลีโอเป็นคนสอนพี่เองเรื่องนี้
อุ้ยพี่เลโอหนูจะจำเขาไว้ขอบคุณมาก
สอนดีขอบคุณนะพี่ลีโอที่สอนดีอย่างนี้นะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะที่สอนลูกหลาน
ทำตาเบิกโพอีดอกแต่เป็นคนที่ไม่กินแล้วไม่เคยพูดว่ากินกับใครเพราะว่ามีคำหนึ่งที่พี่ลีโอสอนมาคือระวังผู้ชายเขาตกสะเก็ดนะหมายถึงว่าเราเขาตกใจนะเราไปกินแล้วเราไปโพธนากระเทยบางคนชอบกินแล้วโพธนานี่ไม่โพธนาเลยกินเงียบตลอดบอกเลยว่าปุ๊กโปกกับปิงปองไม่เคยพูดต่อรู้เองกันตลอด
ใช่นี่แหละ <laughs> ใช่แบบว่าถ้าเธอ follow มันเป็นเพราะเธออะโปเองเพราะเธอมา
ปิงปองเนี่ย
follow ฉันแล้วมา follow แม่ สังคมข้างนอกอะตอนที่หนูเป็นแม่คงแม่ขาทำไมมันฮอตจังวะนี่รู้สึกนะรู้สึกว่าทำไมตัวเองฮอตจังเลยวะแต่พอไปอยู่ใน
เป็นดารา
เป็นดาราปุ๊บอะไม่มีใครเอาเลย
มันยากขึ้น
แทนที่มันจะง่ายขึ้นแต่แม่พูดให้หนูหน่อยว่ามันมีไหม
มันมีแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องสานความสัมพันธ์ให้เขาเป็นแบบสบายใจก่อน
ไม่มี
นี่เป็นคนที่แบบไม่ใช่ไปถึงปุ๊บ one night stand นี่ไม่เอานะ
แต่ถามว่าอะ
ถามว่ามีไหมมีแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราคุยเล่นกันไปก่อนให้เขารู้สึกสบายใจก่อนมีแต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะไปแบบบุ๊บบับบุ๊บบับเลยไม่ได้
อุ้ยยากมันต้องสานสัมพันธ์ก่อนใช่ป่ะ
ถูกมันต้องคุย
ขี้เกียจคุยอ่ะ ไม่เห็นมีใครจะมาเยหนูเลยเบื่อว่ะ ไม่เห็นมีใครจะมาเยหนูเลยเบื่อว่ะ
อย่างถ้าเกิดไปอเมริกาชอบก็คือชอบเลยอย่างอเมริกามีสองอย่างคือสวยก็สวยมากถ้าชอบก็คือชูดเลยแล้วไปคนเดียวด้วยนะ
อเมริกาเขาซื้อเราไหม
เขาซื้อเราตั้งแต่เราแตะสนามบินเลยตั้งแต่ไปเปลี่ยนเครื่องที่โดฮาเขาก็ซื้อเราแล้วค่ะ หมายถึงเขาชูดเราเลยนะที่โดฮาตั้งแต่ลงเครื่องแขกขาวชูดเลยพี่ถึงบอกไงว่าถ้ามันเป็นตัวเองอ่ะมันเป็นแบบไหนก็มีความสุขแล้วอเมริกานะพูดเลยโอ้โหมีคนมาจีบนี่19 19 20 มีทุกแบบ
ว้า
Daddy Sugar ก็มีมาจีบแต่ไม่แค่ยังไม่เอาเท่านั้นเองเพราะมีตังค์ใช้เงินตัวเองได้
ว ว้าว
เสนอเลยว่า you เป็นมีบัตร อันนี้ไม่ตอแหลเปิดแชทให้ดูได้เลยว่า you เป็นหนี้บัตรเครดิตเท่าไหร่ เดี๋ยว I จะจ่ายให้ you เดี๋ยวนี้เลย
พ่อบุญทุ่ม
ไป มาเดทกับ I ได้ไหมก็ไม่เอาเพอชอบเด็กๆ20 19อะไรแต่ว่าห้ามไปแซบกับคน 18 นะ ถ้ายังไม่ถึง 18 โดนจับติดคุกหัวโตเลยค่ะ แล้วแต่ละคนอีดอกหน้าตาแบบเดี๋ยวฉันเปิดให้ดูสักคนแล้วกันปักหมุดสองคนคนนี้หน้าเป็นไงคนนี้เป็นไง
ว้ายหุ่นดีมาก
นี่ดูอ่ะดูสิ
หุ่นดีมาก
คุณ อ่ะหนูว่าแม่ยังไงอ่ะหนูอย่างงี้อ่ะหนูยังไงอ่ะหนูว่าอย่างเงี้ย
เป็นรูปโปรไฟล์จร
เอิ
ง
อนี่
โอ้มาว้ายดีมากใหญ่มาก
หล่อไหมล่ะ เอ้าฮะฮะหล่อ
เยี่ยมมากถือว่าเป็นเมืองที่แมทในชีวิตใช่ไหม
แมทมาเพราะว่าอย่างที่พี่บอกเลยว่า
หนูไม่เคย
ฝรั่งเนี่ยถามว่ามันมีเหยียดเชื้อชาติไหมมันมีเหยียดแต่ไม่ได้ทุกคน มันเป็นบางคนที่เหยียด ที่ Asian hate มันมีบางคนเท่านั้นที่บางเมืองมาเท่านั้น ถ้าตรงไหนที่เขาเหยียดเราก็ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นตอนพี่ถึงบอกไงว่า พอพี่ไปอยู่อเมริกาแล้วนะไม่ได้ดัดจริตนะ แต่มันมีความสุขจริง ๆ
แล้วทำไมต้องลำตอนเป็นมูเตลู
คือเรื่องนี้มันเป็นวิจารณญาณ
แม่ขอละแม่ขอยังไงถึงได้วะ
คือแม่ไปหลายที่อันนี้ไม่ต้องเล่าให้ฟังก่อนแม่ไปถ้ำนาคา ก็ไปขอในแต่ละที่ขอปู่ขออะไรแต่ละที่เราจะขอทีละเรื่องไปพญาศรีสัตนคราช บึงกาฬอะไรเงี้ยไปหลายที่ใช่ไหมตามจุดก็จดเอาไว้แล้วขออะไร แล้วที่สุดท้ายอะของานใหญ่ เพราะว่ามีอาการเหมือนคล้าย ๆ แบบ องค์ลงอะอันนี้ไม่เคยนี่ก็ไม่กล้า
ฮะ
ไม่เคยคิดในใจเลยเพราะว่าเวลาเห็นใครองค์ลงจะรู้สึกว่ามันใช่หรือเปล่าวะ
เราจะมองแปลกๆมองแบบมองอย่างเงี้ยเราจะมองอย่างเงี้ย
เออ ใช่หรอแต่ลักษณะของแม่เนี่ยมันไม่รู้ว่าเรียกว่าองค์ลงหรือเปล่าคือขึ้นไปถึงถ้ำนาคาเสร็จแล้ว ก็ไม่เป็นอะไรเลย พอลงจากรถปุ๊บเราก็คิดในใจว่า เออ ปู่ถ้าเกิดปู่มีจริง ๆ อ่ะโดนบันดาลให้เรารู้หน่อยว่าปู่ประทานพรให้แล้ว เชื่อป่ะขึ้นรถปุ๊บไปร้านอาหาร พี่เนี่ย จะก้าวขาลงจากรถตู้ เหมือนข้ามทะลุมิติอ่ะเธอ เหมือนก้าวขาข้ามทะลุมิติลงจากรถอ่ะเนี่ยวันนี้รถตู้ใช่ป่ะก็ก้าวขาลงปุ๊บเหมือนลมตีบึ๊บ แล้วเวียนหัวตาผ้ามัวมองไม่เห็นเวียนหัวจะอ้วก ไปนั่งที่โต๊ะอาหารคลื่นไส้จะอ้วก ปวดหัวจะอ้วก มันเป็นไปไม่ได้ที่แค่2 วิมันจะเป็น พอไปห้องน้ำเราก็อ้วกใส่ชักโครกไม่ได้เพราะเราลงของมาที่สาริกาลิ้นทองอันนู้นเราก็ต้องหาถุงก๊อบแก๊บแล้ววางทิชชู่
เอา
ไว้ถุงแล้วก็เอาเก้าอี้มาตั้ง
ยังมีสติคำนึงเกี่ยวกับการ
มีสติเพราะกลัวของหลุดเธอเชื่อป่ะถุงประมาณแบบ14 คูณ 16 ถุงร้อนอะอ้วกเต็มถุงเลยเธออ้วกมีแต่น้ำมีแต่น้ำอ้วกอ้วกอ้วกแกฉันก็นอนแล้วก็อ้วกตลอดทางเลยเว้ยอ้วกแล้วก็โอ๊ยไม่ไหว แต่วันนั้นบูชารูปของปู่เนี่ยวางในโทรศัพท์มือถือเนี่ยรูปนี้เลยนี่ ปู่เนี่ย
อย่าบอกนะไปว่าวางแปลกๆ
ใช่
ขนลุก
บูชามาแล้ววางที่แปลกๆวาง
วางไว้ที่ไหน
คือพี่อ่ะ คือจะ
ไม่ตั้งใจวางไว้
บูชามาหลายรูป ว่าคือจะวันแรกจะวางข้างๆเราก็เลยไปเอาไปวางไว้ตรงเหมือนคล้ายๆเบาะหน้า แต่เบาะหน้าก็คือไม่มีคนนั่งแต่ประเด็นคือเราอ่ะก็ไม่ได้สังเกตว่าแบบ เอ้ยวางไว้ตรงนั้นแล้วท่านจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแต่ในใจคิดในใจว่าที่เราบอกไว้แหละว่าปู่มากับหนูจริงไหม
ข้างล่างหรืออะไร
ในจังหวะที่ฉันนอนอยู่พี่ลีโอ มันมืดแล้วเธอระหว่างขับรถมาจากบึงกาฬมานครพนมก็มืดเว้ยฉันก็นอนอย่างเงี้ยพี่ลีโอมันก็นั่งอยู่หลังฉันข้างหลังเนี้ยมันก็บอกว่าบุ๊คโกะมันเป็นอะไรขึ้นมานั่งสมาธิทำไม
หา
เธอจะมานั่งสมาธิได้ไงฉันนอนอยู่ ภาพที่เห็นก็คือเนี่ย รูปนี้
โอ้ย
อยู่หน้ารถ เหมือนเห็นปู่นั่งท่านี้เลยท่านี้เลยพี่ลีโอจนกระถึงว่าถึงลานพญาศรีสัตนคราช
คนที่เห็นคือ
พอประตูเปิดเทียบปุ๊บเห็นองค์สีเรืองรองพญานาค ขององค์พญาศรีสัตนคราชเธอท่านอย่างเงี้ย1 2 3เป๊ะหายเลย
ขนลุก
เหมือนคนตอแหลหนูเหมือนคนตอแหล เอ๊ะ ทำไมหายเลยแล้วพี่หนิงเขาก็มีโต๊ะบวงสรวงพี่ก็ของานใหญ่งานหนึ่งงานใหญ่เลยบอกพี่ที่นี่ขอเรื่องนี้ บอกถ้าเกิดได้จะมาลำแก้บนชุดใหญ่เลย กระเทยไหว้พระทำบุญเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่แล้วพระในบ้านอย่างที่เรารู้อะอย่างแม่หนูดูแลดีแม่ดูในไอจีตลอดอย่างพี่ก็ดูแลแม่ดีเนี่ยพระในบ้านคือสิ่งที่สำคัญที่สุดพอพระในบ้านปุ๊บเราก็ไปต่อยอดข้างนอกไงมันเลยทำให้เราแบบตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ ไหม้
I don't know why my mind gets in the way. It always thinking of some ways that
อันนี้ก็คือมันเป็น feel แบบเราไม่ต้องตัดเย็บก็ได้แต่แบบบางทีแบบไปสำเพ็งสมมติต้องไปงานเดินแบบเดินอะไรของแม่พวกนางงามแบบ
เออ เออ
วันพุธ
ได้
อังคารไปสำเพ็งได้ผ้ามาผืนหนึ่งอย่างนี้อะ
เออสวย
แล้วต้องเป็นราตรีว่ะต้องเป็นราตรีต้องทำยังไงถูกไหม
ใช่ เออ
ลองเลย
Oh na na na, Jamie and designer.
ถอด เลยเดี๋ยวกางเกงไม่ต้องถอด
It's my, yeah. I want you to know that.
และนี่คือชุดที่ฉันจับไปจับมาอีห่าสวยชิบหายและนี่คือแบมบี้บุ๊คโกะค่ะ โอ้ยมันเซ็กซี่มาก You can turn you can turn
Run it up. Outside, you can meet me on site. If you wanna go outside, talk cheap, pay the price. Run it up.
แม่ตอนนี้ติดตามแม่อะไรได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ตอนนี้นะคะก็มีรายการอย่างที่บอกแฉเช้าแฉเย็นนะคะทาง GMM 25 นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์หนึ่งเรื่องเล่นด้วยกันทางช่องวันนะคะแล้วก็จะมีซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่องพี่เจตคนกลางแล้วก็จะมีพิธีกรรายการทีวีไหนมีตกมันนะคะมีรายการเที่ยวทิ้งตัวอย่างเงี้ยก็จะมีอีกหลายรายการให้เราติดตามตลาดสดสนามเป้า
เออ
ตลาดสดพระราม4ตอนนี้เป็นประจำและเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณแม่มากปิติใจที่วันนี้แม่มาแล้วก็โดนแฉด้วยแล้วก็แฉกันไปแฉกันมาสนุกอ่ะ
สนุกนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะด้วยนะคะ
คลอด Channel ค่ะ
คลอด Channel ของหนู
ค่ะใช่
เลิศเก๋
คราวหน้าจะเป็นใครมารอติดตามนะวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สารพัดเพื่อนว้าวย
สารพัดเพื่อน
Run it up outside.
า
You can meet me on site if you wanna go outside. Talk cheap, yeah, pay the price. Run it up outside. You can meet.